ไม่ตกนะคะ เอาคนค่ะ ที่แรกเราก็รอฝนนะคะ ทุกคนเราใส่ปุ๋ยให้แล้วเนาะ เราใส่ปุ๋ยให้แล้วแล้ว เยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ ไว้แค่นี้ก่อน เก็บไปขายตามบ้าน เต็มเลย รถให้เปียกๆไปเลย จะมา เลย หลานเข้านอนแล้ว ล็อกประตูบ้านเรียบร้อย ก็เลยแอบออกมา ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ปุ๋ยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราเยอะเลยอ่อนๆ ตาไม่ดี มารดค่ะ เรารอฝนคิดว่าฝนจะตกค่ะทุกคน ไม่ตก เยอะเลยอ่อนๆ ตาไม่ดี ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ปุ๋ยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรา เขียดก็เยอะนะคะ ทุกคนเห็นเขียด เขียดเอาให้ดูเขียดนะคะ ทุกคนค่ะดูเขียดเห็นเขียดไหม เยอะเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ขนาดไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะ พี่ๆน้องๆจ๋า ระยะหลังนี่เพชรปล่อยเลย นางก็กลัวเราจับนางเหมือนกันแล้ว เห็นไหมดอกก็เยอะลูกก็เยอะกำลังอ่อนเอาหญ้าออกให้แล้วค่ะทุกคน เอาหญ้าออกให้แล้วใส่ปุ๋ยให้แล้วนางก็ออกดอกแล้ว เราก็จำเป็นต้อง มาช่วยแล้วรถก็มานะคะทุกคน ไหนเยอะเยอะมากเลยค่ะ ลูกอ่อนๆเยอะมาก รถให้เปียกๆไปเลย แล้วเรามาให้น้ำก็ก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มค่ะทุก เห็นไหม เราเก็บเราตาไม่ดีอะทุกคนเห็นไหม มากเลยรุ่นนี้ค่ะทุกคน มากเลยรุ่นนี้ค่ะทุกคน แจ่วปลาทูแจ่วปลา เฮ้ย บงก็เริ่มลงแล้ว ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องใส่เยอะ ปุ๋ยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราเอาหญ้าออกให้แล้วค่ะทุกคน เราเอาหญ้าออกให้แล้ว ใส่ปุ๋ยให้แล้ว นางก็ออกดอกแล้ว เราก็จำเป็นต้อง โอเคนะคะ ไว้แค่นี้ก่อน ขนาดไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะ พี่ๆน้องๆจ๋า ระยะหลังนี่เพชรปล่อยเลย มากเลยรุ่นนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะเปียกไปเลย จะอ่อนพอดีเลยทุกคน ไม่แก่นะคะ พรุ่งนี้เก็บได้เลย ใครจะมาช่วยเรารด จะได้ถ่ายไว้เลยเนาะ จะได้มีงานส่งคุณมาร์ค เห็นไหม ช่วยกันรด รีบเสร็จ รีบกลับไปบ้าน มากเลยรุ่นนี้ค่ะทุกคน เขียดก็เยอะนะคะทุกคน เห็นเขียด เขียดเอาให้ดูเขียดนะคะ ทุกคนค่ะ ดูเขียด เห็นเขียดไหม อ่อนพอดีเลยทุกคน ไม่แก่นะคะ พรุ่งนี้เก็บได้เลย พรุ่งนี้เก็บไปขายตามบ้าน เต็มเลย บงก็เริ่มลงแล้ว ช่วยกันรด รีบเสร็จรีบกลับไปบ้าน ไม้ตกนะคะ เอา มาเด้อ เยอะเลยอ่อนๆ ตาไม่ดี มาเด้อ บงก็เริ่มลงแล้ว เยอะเลยอ่อนๆ ตาไม่ดีมากเลยรุ่นนี้ค่ะทุกคน แล้วเรามาให้น้ำก็ก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มค่ะ ทุกเยอะเลยอ่อนๆ ตาไม่ดี ใครจะมาช่วยเรารด จะได้ถ่ายไว้เลยเนาะ จะได้มีงานส่งคุณมาร์ค เห็นไหม เอาหญ้าออกให้แล้วค่ะทุกคน เอาหญ้าออกให้แล้ว ใส่ปุ๋ยให้แล้ว นางก็ออกดอกแล้ว เราก็จำเป็นต้องอ่อนพอดีเลยทุกคน ไม่แก่นะคะ พรุ่งนี้เก็บได้เลย นางก็กลัวเราจับนางเหมือนกันแล้ว เห็นไหม ดอกก็เยอะ ลูกก็เยอะ กำลังอ่อน ทุกคนคะ ทีแรกเราก็รอฝนนะคะทุกคน เราใส่ปุ๋ยให้แล้วเนาะ เราใส่ปุ๋ยให้แล้ว เราใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องใส่เยอะ ปุ๋ยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรา เก็บไปขายตามบ้าน เต็มเลย เห็นไหม เราเก็บเราตาไม่ดีอะทุกคน เห็นไหม มากเลยรุ่นนี้ค่ะทุกคน เยอะเลยอ่อนๆ ตาไม่ดี มาเด้อ บ้งก็เริ่มลงแล้ว แล้วเรามาให้น้ำก็ก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มค่ะทุกคน